มีลูกชิ้นพร้อม
มื้อนี้มากินน้ำแข็งไส อากาศร้อนร้อนนี่ มีลูกชิ้นพร้อม
น้ำปั่นน้ำแข็งไส
น้ำปั่นก็มีน้ำแข็งไสมื้อนี้สิกินน้ำแข็งไส มันร้อน น้ำแข็งบด มีมีอิหยังก็ใส่มัน หลายแนวท็อปปิ้งท็อปปิ้ง มีลูกชีสขนมปัง แล้วก็เจลลี่
ไม่มี
อิหยังก็ไข่มุก
ไข่มุก
นี่เลือกได้เลยค่ะ น้ำแข็งใสถ้วยละสิบบาท น้ำปั่นก็มี เลือกตามใจชอบ มีหลายแนว ชาเขียว อิหยังก่อ
ชาเขียวโกโก้
อันนี้อะไร
เผือก
เผือกโกโก้ โอวัลติน ชาเขียว อิหยัง มีหมด
นมสด บ่มีโอวัลติน
นี่น้ำแดงราดนม ปากว่าเอาออกกินว่าได้เด้อะน้ำแข็งไสยั่วยั่วจ้า มาเด้อจ้าฮ้อนฮ้อนน้ำแข็งใส
อืม
แซ่บบ่ชมพู่
แซ่บอยู่
<laughs> หวานบ่
หวานอยู่